มันคือหลินจื้อเป่ยที่รีบร้อนมากที่สุดแม้ว่าเขาจะกำชับกับจานเทียนเสียงและผู้อาวุโสแล้วแต่หากมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดี ข้าหวังว่าจะไม่เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในช่วงนี้หลินจื้อเป่ยคิ้วขมวดและภาวนาในใจ เมื่อเห็นสีหน้าหม่นของหลินจื้อเป่ยหวงฟู่เชิงจื้อก็ไม่คิดจะหาเรื่องอีกฝ่ายต่อเขาเปลี่ยนเรื่องทันที ใช่สิเจ้าเห็นตึกในสำนักคังเฉียงหรือไม่หนิงไทชูพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มคำถามนี้ข้าเองก็อยากจะถามสำนักคังเฉียงแห่งนี้ข้าไม่รู้ว่าใครกันที่เป็นคนออกแบบแต่ทุกตึกต่างก็สวยงามทิวทัศน์ในสำนักเองก็งดงามด้วย สำนักที่สวยแบบนี้แม้แต่สำนัก ห้าถึงหก ดาวก็ยากจะเทียบได้ไม่ใช่หรือ เฟิงซวนมองไปที่หลินจื้อเป่ยและถามขึ้นมาด้วยความสงสัยหลินจื้อเป่ยเจ้าเป็นหัวหน้าเขตเหนือเจ้าควรจะเคยไปที่สำนัก ห้าถึงหก ดาวมาสินะสำนักคังเฉียงแห่งนี้เป็นยังไงหากเทียบกับสำนัก ห้าถึงหก ดาว เมื่อได้ยินคำถามนั้นหลินจื้อเป่ยก็มองไปด้านในสำนักคังเฉียงด้วยความสงสัย แค่เพียงมองหลินจื้อเป่ยก็ตะลึงนี่มัน หัวเทียนหมังเองก็หันไปมองตามตึกอันงดงามที่ราวกับถอดแบบมาจากสวรรค์ทำให้สายตาเขาเบิกกว้าง หวงฟู่เชิงจื้อและคนอื่นๆเห็นท่าทีตะลึงของหลินจื้อเป่ยก็อดไม่ได้ที่จะพากันหัวเราะ สักพักหลินจื้อเป่ยก็แสดงสีหน้าซับซ้อนออกมา หัวหน้าหนิงพูดได้ดีสำนักคังเฉียงแห่งนี้แน่นอนว่าออกแบบมาโดยพิเศษมีแค่ช่างก่อสร้างระดับสูงเท่านั้นที่ออกแบบและสร้างสำนักที่สวยแบบนี้ได้ค่าแค่ไม่รู้ว่าใครกันที่เป็นคนทำแบบนี้ พวกขอบเขตหลีซวนต่างก็ชื่นชมทิวทัศน์ของสำนักคังเฉียง หากมังกระแดงรู้ว่ามีคนชมเขาอยู่และคำชมนี้ก็ออกมาจากปากพวกขอบเขตหลีซวนเขาคงดีใจจนนอนไม่หลับ ฮ่าฮ่าไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงคาดหวังกับการสอนของเจ้าสำนักมากว่าเดิมได้หวงฟู่เชิงจื้อเผยรอยยิ้มออกมา ข้าเองก็สงสัย เจ้าสำนักเป็นคนแบบไหนกันหนิงไทชูพูดพร้อมกับยิ้มฐานะช่างก่อสร้างนั้นได้กว่าสายอาชีพพิเศษในระดับเดียวกันแต่ก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆตามที่ข้ารู้มาในเขตเหนือแห่งนี้ไม่ได้มีคนระดับนั้นข้าไม่รู้ว่าเจ้าสำนักไปหาช่างก่อสร้างแบบนั้นมาจากไหนกันและอะไรที่ทำให้เขามาที่นี่ ช่างก่อสร้างแม้ว่าจะไม่มีฐานการบ่มเพาะก็คู่ควรได้รับความเคารพ ไม่ใช่แค่ช่างก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพไหนเมื่อขึ้นไปถึงระดับสูงได้ก็คู่ควรกับคำชื่นชมและความเคารพหนิงไทชูและคนอื่นๆแม้ว่าจะแข็งแกร่งแต่พวกเขาก็เคารพพวกที่มีพรสวรรค์พิเศษในด้านต่างๆไม่เคยที่จะมองข้ามคนเหล่านั้นเลย ไม่ต้องกังวลไปรออีกสักพักแล้วเราจะได้พบกับเจ้าสำนักเจ้าสำนักเองเฟิงซวนพูดขึ้นด้วยรอยยิ้ม พวกเขาต่างก็สงสัยว่าเจ้าสำนักหรือเซียนที่คนพูดถึงนั้นเป็นคนยังไงแต่นั่นแค่สิ่งที่พวกเขาสงสัย เป้าหมายการเดินทางมาที่นี่ก็เพื่อมาพบกับอูชิงฉวนคนอื่นและเรื่องอื่นนั้นพวกเขาไม่ได้สนใจบางทีพวกเขาอาจจะสงสัยในตัวเจ้าสำนักที่ดูลึกลับแต่พวกเขาก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก ยังไงซะด้วยความแข็งแกร่งและฐานะของพวกเขาในสายตาคนธรรมดาพวกเขาก็ถือว่าเป็นตำนานพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าท่านเซียนอย่างจางหยูเลย ในมุมมองของพวกเขาแล้วเจ้าสำนักอาจจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาหรือบางทีอาจจะอ่อนแอกว่าแต่มันคงไม่ได้ต่างกันมาก ดังนั้นท่าทีที่พวกเขามีต่อจางหยูจึงไม่ได้ดูพิเศษอะไร ข้าหวังว่าเขาจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวังไม่งั้นแล้วข้าคงไม่ยอมรับฐานะเซียนของเขาแน่หวงฟู่เชิงจื้อมองไปที่สำนักคังเฉียงราวกับว่ามองทะลุตึกได้สายตาเขารีลงตำแหน่งเซียนนี้ไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับมัน หากต้องการตำแหน่งนี้ก็ต้องมีดีการรับตำแหน่งเซียนได้ก็ต้องรับผลกระทบจากตำแหน่งนี้ให้ได้ไม่ว่าดีหรือร้ายก็ตาม ไม่ใช่แค่หวงฟู่เชิงจื้อหลินจื้อเป่ยหนิงไท่ชูเฟิงซวนและคนอื่นๆต่างก็มองไปทางสำนักคังเฉียงและคิดแบบเดียวกัน มีแค่หัวเทียนหมังเท่านั้นที่ต้องการจะมาเยี่ยมอู่ฉิงฉวนไม่ได้สนใจเรื่องอื่น ตอนนั้นเองพระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาเต็มดวงแสงแดดยามเช้าสาดทอแสงไปทั่วทั้งเมืองทำให้เมืองเริ่มสว่างไสวขึ้นมา เพราะเวลาที่ใกล้เข้ามาผู้คนก็พากันตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆท่านเซียน ท่านเซียน ท่านเซียน มันราวกับว่าพวกเขานัดกันไว้พวกเขาพากันตะโกนออกมาดังขึ้นเรื่อยๆแค่ไม่กี่อึดใจเสียงตะโกนนี้ก็ทำให้พื้นดินสั่นไหวกระทั่งพวกเขาที่ลอยอยู่กลางอากาศต่างก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นที่เกิดจากเสียงตะโกนนี้ โชคดีที่เนินเขาลูกนี้แข็งแรงดีมันเหมือนกับหินยักษ์ย้ายที่ตั้งอยู่ได้แม้ว่าจะเกิดการสั่นไหวระดับนี้ก็ตาม บ้าไปแล้ว เมื่อเห็นเหล่าผู้บ่มเพาะพากันตะโกนออกมา หลินจื้อเป่ยหวงฟู่เชิงจื้อและคนอื่นๆต่างก็อดทึ่งไม่ได้ ในหมู่ผู้คนที่พากันตะโกนออกมานี้มันมีพวกขอบเขตว่าส่วนไม่ใช่น้อยๆเลย ไม่นานพวกเขาก็ต้องตกใจยิ่งกว่าเดิมเมื่อรู้สึกได้ว่ามีพวกขอบเขตตันส่วนพากันตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้นสีหน้าของพวกเขาทำให้คนอื่นสงสัยว่าพวกเขาเป็นสาวกของเจ้าสำนักหรือเปล่า เดี๋ยวนะคนคนนั้นหลินจื้อเป่ยตะลึงขอบเขตหลิงซวนงั้นหรือ สายตาเขามองไปที่โจถิงโจถิงยืนอยู่กับผู้คนด้านล่างและปากเขาก็ยังตะโกนเรียกท่านเซียนไปด้วย ตอนนั้นหลินจื้อเป่ยหวงฟู่เชิงจื้อและคนอื่นๆต่างก็ตะลึง คนพวกนี้บ้าหรือว่าเจ้าสำนักนั้นมีความสามารถจริงๆกันแน่